สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู Amaron 105D31L ก็จะอยู่ที่ 80 แอมป์ของ Amaron Highlight เริ่มแรกเรามาวัดค่าดูก่อนครับ ว่าแบตลูกนี้ มันมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ แบตโล 10.14 530 ความต้านทาน 2 CCA โอเค 2 CCA โอเค เมื่อเราทราบผลแล้วเปิดฝา หาที่เปิดฝาก่อนอยู่ตรงไหนเลย เอาใกล้ๆมือ ไม่รู้ที่เปิดฝาหายไปไหน แบตลูกนี้ปี 64 เดือน 8 2 ปี ไหนขอดูเบื้องต้น ว่าน้ำมันแห้งไหม โอ้ น้ำไม่แห้ง ลดลงนิดหน่อย โอเค ตอนนี้เราก็ชาร์จ ลูกนี้ไม่น่าจะยุ่งยาก ดูซิว่ามันจะตันไหมส่วนมาก ปัญหาของอามารอนคือ ตัน ตอนนี้เราเร่งไปที่ 15 โวลต์ครับ แอมป์ขึ้นไปที่ 16 ช่องที่3เดือด 5เริ่มเดือด6เริ่มมา1กับ2อย่างส่วนมากอามารอนจะมีปัญหาช่องตัน ดูซิลูกนี้มันจะตันไหม3เดือด 1กับ2ไม่เดือด 1เริ่มมา3เดือด เดือดอยู่ช่อง3ช่องเดียวอัดไฟเข้าไปครับ ตอนนี้ผมเร่งไปที่16เพราะไฟมันไม่เหลือเลย2 cca แต่ดูท่าแล้วแอมไม่มา แอมลบติดลบ แต่เดี๋ยวเรายังวัดอะไรมันยังไม่ได้เพราะว่าไฟมันไม่มีเลย มันจะ เขาเรียกว่าค่าทุกอย่างมันจะวัดไม่ได้ ตอนนี้อัดไปที่16โวลต์ละ เดี๋ยวดู แอมอยู่ที่เท่าไหร่ แอมจริงแอมจริง อยู่ที่8เอา อยู่ที่7 7.8 โอเค แต่ตอนนี้เรามาดูก่อน ว่ามันจะตันไหมตอนนี้ มันจะยังไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าแบตมันไม่มีไฟ มันต้องรอไฟเข้าไปกัน ตอนนี้เราอัดไปที่16โวลต์ เดือดช่อง3ช่องเดียว แต่ถ้ามันร้อนและเหม็นก็แสดงว่าไม่ดี ตอนนี้ ยังก่อนต้องรออีกแป๊บนึงเพราะว่า ไฟมันไม่เหลือเลย จาก 2 cca ดูซิจะขึ้นไปเท่าไหร่ อันดับแรก ก็คือผ่านช่องตันให้ได้ก่อน 3 เดือด 4 เริ่มมา 5 เริ่มมา 6 ก็เริ่มมา 1 กับ 2 มาไหม 1 เริ่มมา 2 ก็เริ่มมา โอเค โอเค บางทีช่องที่เดือดเยอะมันอาจจะช็อต มันไม่แน่เสมอไป ตอนนี้ทุกช่องเริ่มขยับนิดๆแสดงว่า มีสิทธิ์ที่แบตลูกนี้จะไม่ตัน1เริ่มมา 2 เริ่มมา 3 เริ่มมา 4 เริ่มมา 5 เริ่มมา 6 ก็เริ่มมา มีสิทธิ์ว่าลูกนี้ เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่ตันแต่ช่องที่3ที่มันเดือดเยอะ มันอาจจะช็อต มันเป็นไปได้หมด เห็นไหม1เริ่มมาแล้ว 2ก็ขยับ 3ขยับ 4ขยับ 5ขยับ 6ขยับ 3มาเดือดเยอะสุด ใช้ไป2ปีน้ำลดไปนิดหน่อยก็แสดงว่าใช้ได้ หมายถึงว่าลูกค้าใช้งานไม่เยอะ ส่วนมากแล้ว จะรู้ว่าแบตดีไม่ดีก็คือเราต้องชาร์จไปทั้งคืน เพื่อให้รู้ว่าน้ำมันเข้มแล้วค่ามันขึ้นไหม เพราะว่าบางครั้ง มันหลอก มันเขาเรียกว่าหลอกเรา บางที พูดง่ายๆแบตแต่ละลูกอาการไม่เหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมเริ่มจะเดือดมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดือดมากกว่านี้ ตอนนี้คือไม่ตัน แต่มันอยู่ที่ว่าช่องที่3มันจะช็อตไหม เพราะว่ามันเดือดมากกว่าชาวบ้านเขา ตั้งแต่แรก เดี๋ยวเราก็จะมาวัดค่ากันดูว่า มันจะขึ้นมาเท่าไหร่ ช่อง1 2 3น้ำ ลดเยอะหน่อย 4 5 6ก็จะลดลงน้อย ตอนนี้ก็เริ่มเดือดที่จะเดือดดีแล้ว ผมก็เติมน้ำลงไปเลย แต่พูดถึงก็ลดไม่เยอะ แต่ก็2บอลลูน เดี๋ยวให้ไฟมันวิ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่า จาก 2 CCA ดูดิมันจะขึ้นไปเท่าไหร่ ถ้าดีก็ดีเลยเพราะว่า มันเป็นแบบไฮไลท์ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปบางลูกก็ไม่ขึ้น บางลูกก็ขึ้นปี๊ดเลย บางลูก ไอ้ 95D31L ไอ้แบบธรรมดาอามรอนโกผมยังทำขึ้นไป1,000 กว่า คราวนี้เพื่อนๆเห็นนะ ว่าเดือด ทุกช่อง เรามาเช็คดูว่าร้อนไหม ช่องที่3ที่เดือดมากกว่าดูดิร้อนไหมไม่ร้อน ไม่ร้อน เหม็นไหมตอนนี้ผมไม่ได้กลิ่นก็คือไม่เหม็น ตันไหมไม่ตันเดือดทุกช่องแล้ว ใช้ได้ แต่เพราะว่า ไฟมันมี2 CCA หมายถึง ไฟมันไม่เหลือเลยเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง ว่าค่ามันจะขึ้นมาสักเท่าไหร่ ไม่เหม็นไม่ตันไม่ร้อนผมก็จะเคี่ยวไปทั้งคืน13 14เดี๋ยวให้มัน อีก1 นาทีเดี๋ยวเรามาวัดค่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขึ้นมาเท่าไหร่ เพื่อนเห็นไหมเดือดทุกช่อง ร้อนไหมไม่ร้อนเหม็นไหมไม่เหม็น ตอนนี้ถือว่าผ่าน ตอนนี้ใจร้อนขอวัดค่าดูก่อน ว่ามันขึ้นไหม มันขึ้นถึง 50% ไหม จากที่ เขาเรียกว่า จาก 2 CCA มันจะขึ้นมาไหม ขึ้นไหมโอ้โห 13.9 5.5 โอ้แบตลูกนี้กลายเป็นแบตดี เทียบเท่ามือหนึ่งเลย 672 ตอนนี้ค่า CCA ขึ้นมา 672 ทั้งๆที่ว่าน้ำจืด 5.5 ความต้านทานสวยลูกนี้สวย ถือว่าค่าสวยมาก ทั้งๆที่ว่าไฟไม่เหลือเลย 672 โอเค ส่วนมากนะครับจะไม่เสีย ถ้าค่าขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้เราก็ จัดการเคี่ยวต่อไปเลย ทั้งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้พอน้ำเข้มแล้วเราก็มาวัดค่า อันนี้ก็มันก็จะเป็นอามารอนไฮไลท์ไอ้80 แอมป์ อันนี้ครับ 105D31L ตอนนี้เดือดทุกช่องแล้ว ผมก็จะเคี่ยวไปที่ เอา15 โวลต์ก็พอ ตอนนี้ก็ ให้มันเคี่ยวไปทั้งคืนเลย เพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าเป็นแบตดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปหักโหมเมื่อกี้มัน16 โวลต์ตอนนี้เราลดเหลือ15 โวลต์ เรารู้ว่าแบตไม่ตันแล้ว เดือดทุกช่องแล้วไม่เหม็นไม่ร้อนโอเคเอามารอดลูกนี้ มีสิทธิ์ที่จะได้ 100% เวลาลูกค้าถาม ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่า ลูกค้าถามว่ามันได้หรือไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้นอกจากจะมาเข้าเครื่องก่อน พอมาเข้าเครื่องถึงจะรู้ว่าค่าออกมามันได้หรือไม่ได้ ก็เหมือนลูกนี้ 2 CCA โวลต์ก็ตกค่า CCA ก็เหลือ 2 มันก็พูดยาก โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆครับมีเยอะแยะ ยังมีเหลือที่จะทำอีกทุกๆวัน เดี๋ยวพยายามทำให้เพื่อนๆดูว่าแต่ละลูกมันทำยังไง โอเค อันนี้เอามาล่อนไฮไลท์ 105D31L ก็ต้องขอจบคลิปนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม